สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ member ที่น่ารักของเราทุกๆท่านด้วยนะครับเนื้อหาในวันนี้ผมจะมาประกาศรางวัล ยี่สิบห้า อันดับแรกผู้ที่สามารถที่จะทำผลงานได้ดีที่สุดในการแข่งขันเทรดในรอบเดือนเมษายนครับแต่ว่าก่อนที่เรานั้นจะไปดูว่าใครที่ได้อันดับต่างๆเนาะเดี๋ยวผมอยากที่จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเรานิดนึงนะครับก็คือว่ากิจกรรมของเรานะครับที่เพิ่งปิดรับลงทะเบียนไปในการแข่งขันรอบล่าสุดก็คือในรอบเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนนะครับแต่อันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการแข่งขันของเราเท่านั้นเองเพราะว่าเรานั้นจัดแข่งขันเทรดแบบมาราธอนครับการแข่งขันของเราเนี่ยยาวนานไปจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าการแข่งขันของเราเนี่ยยังอยู่อีกนานครับเราจะแบ่งการแข่งขันทั้งหมดเป็น สิบ รอบด้วยกันนะครับคือรอบแรกตอนนี้นะครับปิดรับลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเทรดเดอร์ที่ได้ลงทะเบียนไปแล้วตอนนี้ก็กำลังเทรดอย่างเมามันเลยครับแต่ว่ายังเหลือการแข่งขันอีก เก้า รอบด้วยกันโดยเงินรางวัลรวมทั้ง สิบ รอบนี้มีมูลค่ารางวัลรวมมากกว่า เจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมจากเรานะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะแอดไลน์ของเราได้เลยนะครับก็คือ ไลน์ at Uhas Thailand คุณผู้ฟังสามารถที่จะพูดคุยกับแอดมินของเราได้เลยเพราะการลงทะเบียนกับเรานะครับลงทะเบียนเป็นแค่ครั้งเดียวคุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของเราได้ถึง สิบ รอบเลยทีเดียวครับนี่นะครับเป็นกิจกรรมที่ผมอยากที่จะมาประชาสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจเนาะสามารถที่จะแอดไลน์ตอนนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดกิจกรรมของเราทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ยี่สิบห้า อันดับแรกผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดก่อนนะครับ อันนี้ก็คือรายชื่อผู้ที่สามารถที่จะทำอันดับได้ดีที่สุดเลยใน ยี่สิบห้า อันดับแรกนะครับก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเงินรางวัลที่เราประกาศเนาะก็จะมีเงินรางวัลอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ยี่สิบนะครับแต่ว่า เราก็มีการพูดคุยกับทีมงานเนาะก็อยากที่จะมีเงินรางวัลปลอบใจให้กับผู้ที่ได้อันดับที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นะครับเราก็เลยมอบเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นรางวัลปลอบใจให้กับผู้ที่ได้อันดับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ด้วยนะครับแต่ว่าผู้ที่ได้อันดับ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ทุกทุกท่านนะครับจะได้ของขวัญจากเราด้วยซึ่งเราน่าจะมีการจัดส่งประมาณปลายเดือนนี้นะครับอันนี้ก็คือรายชื่อหรือว่ารหัส ยู เอช ไอ ดี นะครับของผู้ที่ได้อันดับ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ครับแต่ทีนี้ครับเพื่อความโปร่งใสเนาะเราก็จะมีการเปิดเผย Myfxbook ของผู้ที่ได้อันดับ หนึ่งถึงสาม นะครับเนื่องจากว่าเงินรางวัลใหญ่สุดนะก็จะไปอยู่อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สามนะครับก็คือผู้ที่ได้รับอันดับที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัลรวม สามแสนหกหมื่น บาทนะครับและผู้ที่ได้อันดับที่สองก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทและอันดับที่สามก็คือ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับแต่จริงๆแล้วเงินรางวัลเนี่ยเป็นเงินรางวัลที่รวมโบนัสแล้วนะครับก็คือผู้ที่ได้อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สามนั้นล้วนแต่มีบัญชี เอ็กซ์ เอ็ม กับเรานะครับก็เลยทำให้ได้รับโบนัสไปทั้งสามคนเลยก็เลยทำให้อันดับที่หนึ่งจากเดิมจะได้อยู่ที่ สามแสน บาทถ้วนนะครับแต่ว่าตามกติกาของเราเนาะถ้าเกิดว่ามีบัญชี เอ็กซ์ เอ็ม ด้วยนะครับก็จะได้รับโบนัสพิเศษไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกหมื่น บาทก็เลยทำให้อันดับที่หนึ่งตอนนี้โบนัสแตกไปที่ สามแสน หกหมื่น บาทนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเงินรางวัลที่เล่นใหญ่จริงๆครับ เดี๋ยวเราจะไปมอบให้นะครับ อย่างไรคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามการมอบรางวัลของผู้ที่ได้อันดับที่หนึ่งได้เลยนะครับ เบื้องต้นเราก็มีการติดต่อไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ผู้ที่ชนะอันดับที่หนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางจากพัทยาไปที่เชียงใหม่เลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Myfxbook นะครับ ผมขอเริ่มจากอันดับที่สามแล้วก็สองแล้วก็หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือบัญชีของผู้ที่ได้อันดับที่สามนะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากหน้ากราฟเนี่ย โอ้โห ขึ้นเป็นจรวดเลยครับ พอร์ตนั้นมีการฝากเงินเข้ามาตามกติกาเนาะก็คือ หนึ่งพัน นะครับ ไม่มีการถอนโอเค แล้วก็มี balance หรือว่ามียอดสถานะปัจจุบันอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็คือโตมา ยี่สิบเก้า เท่าเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเราเลื่อนมาดู win rate แล้วกันว่ามี win rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากกราฟเนี่ยเทรดไปทั้งหมดนะครับเนี่ยครับสามสิบสอง ออเดอร์นะครับ พลาดไปแค่ออเดอร์เดียว ถูกไป สามสิบเอ็ด ออเดอร์ เรียกได้ว่า win rate เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ก็ไม่แปลกใจเนาะว่าทำไมพอร์ตมีการเติบโตขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติการเทรดนะครับเนี่ยครับประวัติการเทรดเรียกได้ว่าโอ้โหมาชน ที พี เยอะมากครับเนี่ยครับค่อนข้างที่จะเป็นเทรดเดอร์สายแม่นยำสูงเลยทีเดียวครับเนี่ยครับอันนี้หน้าสองเนาะเทรดในล็อตแล้วก็มี win rate ที่สูงแล้วก็เทรดไม่ได้เยอะนะครับเทรดไปทั้งหมด สามสิบสาม ออเดอร์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอันดับที่สามที่คู่ควรเลยทีเดียวครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอันดับที่สองกันครับอันดับที่สองนะครับพอนั้นเติบโตขึ้นอ่าสามสิบสอง เท่าเลยทีเดียวครับจาก หนึ่งพัน เนาะไม่มีการถอนเช่นเดียวกันครับแล้วก็พอร์ตนั้นจบสุดท้ายนะครับมี Equity อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เรียกได้ว่าโตมา สามสิบสอง เท่าเลยทีเดียวครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเทรดทั้งหมดนะครับการเทรดทั้งหมดเทรดอยู่ ยี่สิบ ออเดอร์ด้วยกันเรียกได้ว่าเทรดไม่ได้เยอะเช่นเดียวกันนะอ่าเทรดเดอร์คนที่สองที่ได้รางวัลไป เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้เรามอบเงินรางวัลให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ได้อันดับที่สองถึงยี่สิบสี่เนาะมี win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีอัตราแพ้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหลอดกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็มีติด stop loss ด้วยนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีโดน take profit ด้วยก็เรียกได้ว่ายังแม่นแม่นค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับในการเทรดเนาะอ่าอันนี้ก็มีทั้งหมด ยี่สิบ ออเดอร์ด้วยกันเนาะก็คือมีหน้านี้ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้น้องก็สามารถที่จะเนี่ยครับแคปหน้านี้เอาไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าประวัติการเทรดของผู้ที่ชนะอันดับที่สองมีแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ จากที่ผมสังเกตเนาะพอร์ตโตมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ได้เทรดแบบหลอตใหญ่แบบโอเวอร์มากๆนะครับเนี่ยครับ ห้าหลอตถามว่าเยอะไหม ถ้ามองในตัวหลอตเนี่ยมันก็เยอะนะครับ แต่ว่าในตอนที่เขาเทรดตอนนั้นพอร์ตของเขาโตมาเป็น สามหมื่น ดอลลาร์แล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่าก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอันดับที่หนึ่งกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นการโปร่งใสนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ refresh ให้ดูว่า อันดับที่หนึ่ง เป็นมาจาก Myfxbook จริงๆ เราไม่ได้แต่งแบบ Photoshop เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ผู้ที่ชนะอันดับที่หนึ่งเทรดไปทั้งหมด แปดสิบ ออเดอร์ด้วยกัน มีอัตรา ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ เหมือนเว็บมันค้างนะครับ โอเค ขึ้นแล้วนะครับ มีอัตรา win rate อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แพ้อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอโตขึ้นมา โอ้โห ห้าสิบ เท่านะครับ เรียกได้ว่าโตขึ้นมาเยอะจริงๆครับ อันนี้ที่มี การเทรดเบื้องต้นนะครับ เพิ่มเติมหลังจากวันแข่งขันเนาะ อันนี้เป็นทีมงานของเรานะครับ มีการแจ้งว่าให้เปิดแล้วก็ปิดออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอต ก็คือป้องกันการโดนลบบัญชีของทางโบรกเกอร์ Exness นะครับ เนื่องจากว่าบัญชี demo ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวประมาณ สิบห้า วันเนี่ย เขาจะมีการลบบัญชีออกนะครับ เราก็เกรงว่าเออถ้าลบบัญชีออกเราจะแสดงความโปร่งใสกับเทรดเดอร์ที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราได้อย่างไรเนาะ เราก็เลยมีการให้เปิดออเดอร์แล้วก็ปิดทันทีนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนั่นเองครับ นี่ครับ เปิดแล้วก็ปิดทันที ก็ไม่ส่งผลกับการเทรดเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูประวัติการเทรดเลยนะครับ เทรดเดอร์ผู้ที่ชนะอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเทรดมากกว่าคนอื่นๆเลย ก็เทรดไปทั้งหมด แปดสิบ ออเดอร์ด้วยกันนะครับ คุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าอยากเรียนรู้เนาะก็สามารถที่จะกดแคปหน้าจอเอาไว้ได้นะครับ ผมก็จะเปิดแล้วก็จะค้างเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสี่นะครับ อ๋อโอเคครับ แปดสิบ ก็ต้องมีสี่หน้าด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติการฝากเงิน ก็ฝากเงินเข้ามา หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นเงิน demo นะครับ แล้วก็ ไม่มีประวัติการถอนเงินก็ทุกอย่างถูกต้องครับ ตามกติกาทุกอย่างเลย ก็เท่ากับว่ากิจกรรมรอบนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ที่ชนะอันดับที่หนึ่งก็คือพี่นุ่นนั่นเองนะครับ เบื้องต้นเราก็มีการติดต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมีการนัดหมายกันอีกทีอย่างไรคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามการมอบรางวัลได้ที่ช่อง YouTube Uhas Trader ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะ ฝากคำถามอะไรถึงผู้ที่ชนะอันดับที่หนึ่งอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการนำเรื่องราวต่างๆที่คุณผู้ฟังสนใจเราก็จะไปถามกับผู้ที่ชนะอันดับที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปมอบรางวัลกันในปลายเดือนนี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับอย่างไรถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมจากเราเพราะกิจกรรมของเราสามารถที่จะเข้าร่วมได้ฟรี สามารถที่จะกดเข้าร่วมได้แล้วตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ แอดไลน์ at uhasthailand เพื่อสอบถามกับแอดมินของเราได้เลยนะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับหวังว่ากิจกรรมหน้าผมจะได้มาพบเจอกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ
ยู แฮส ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด